ในระหว่างที่ผมกำลังจะขับรถไปหาจุด พักชั่วคราวให้หลวงตาบุญชื่นนะผมก็เจอ <laughs> เมื่อสักครู่นี้ผมขับเลยไปแล้วแล้วผมก็ กลับรถถอยมานะครับมาเริ่มสตาร์ทใหม่ นะครับคือ หลวงตาจะเดินฝั่งซ้ายแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ย เห็นป้าอยู่คนหนึ่งเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็น้ำมาตั้งนะครับแล้วก็ยืนกลางร่มคอยชะเง้อมองอยู่นะมองรถผ่านไปผ่านมาก็คอยมองเหมือนว่ามองรอหลวงตาบุญชื่นจะมาตอนไหนเนี่ยเดินมานะไกลๆนะนะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะไปไปถามป้าแกดูหน่อยนะครับนี่โอ้โหมันภาพที่ประทับใจนะผมบอกได้เลยประทับใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปย่องย่องไปหาแกนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตจอดย้อนเลนนิดหนึ่งนะครับไม่มีรถเนาะตอนนี้ ให้เห็นกันชัดๆเลย ป้าสวัสดีครับ สวัสดีจ้าป้า
สวัสดีค่ะ
ผมขับรถผ่านมาเห็นตั้งเก้าอี้ตั้งน้ำดื่มเลยเนี่ยกลางร่มดูซ้ายดูขวาอยู่ยังไงเนี่ย
ค่ะ นานมาอยากนั่งมาถึงหลวงตาชื่นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ตั้งน้ำรอหลวงตาบุญชื่นเหรอ
ค่ะ
โอ้รอนานยังจ๊ะ
นานคิดว่านานก็เลยกางร่มด้วยบ้าน
ไม่แล้วป้ามารอนานยัง
ก็นานแล้วค่ะแต่
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
สองโมงตั้งแต่สองโมงค่ะไม่เป็นไรค่ะบ้านอยู่ตรง้นี้บ้านอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ
โอ ตั้งแต่แปดโมงอันนี้เก้าโมงสิบเก้านาที
มาจากไหนคะเนี่ย
ผมก็อยู่ตามหลวงตาบุญชื่นมาครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับนำหน้ามาตอนนี้หลวงตาเหลืออีกประมาณถ้าจากจากป้าเนี่ยประมาณสามกิโล
อ๋ออ๋อไม่เป็นไร
นะประมาณสามกิโลถึงป้าเนาะ
อ่า ลูกชายก็ใส่ตรงนั้นแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณลูกชายตรงนั้นลูกชายถามแม่มาใส่กันทางนี้แม่ไม่เอาแม่ใส่หน้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยโมทนาสู
คุณป้าชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไร
ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
พะเยาชำนาญดีค่ะ
ป้าพะเยาชำนาญดีอายุเท่าไหร่แล้ว
จ้า เจ็ดสิบแล้วค่ะ
โอ้เจ็ดสิบแล้วโอ้โห ยังสาวอยู่เลยผมเรียกป้าเลยต้องเรียกยายแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้โห แล้วแล้วเรารู้ได้ไงว่าหลวงตาบุญชื่นจะเดินผ่านใครบอก
ก็ เพื่อนก็ไลน์มาบอกลูกชายก็บอกแม่จะมาใส่กับลูกที่นี่ไหมเดี๋ยวแม่รอใส่หน้าบ้านดีกว่าลูกก่อนแล้ว
โอ้ผมขับรถเลยไปแล้วเมื่อกี้เห็นเอ๊ะมีเก้าอี้อยู่ฝั่งขวา
แล้ว นั่นน่ะเอ๊ะเอ๊ะรถเพื่อนเรารถน้องชายที่โทรหากันจะมาไหมบอกว่าเออยังเอาข้าวให้หมาให้หมูอยู่พี่จะได้ไปคิดว่าเอ๊ะรถเขาหรือเปล่าว่าก็ยังคิดอยู่
เออ <laughs> อ๋ออ้าวเดี๋ยวพอหลวงตาหลวงตามาเนี่ยนะครับก็ต้องย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ
อ๋ออยู่ทางนู้นเหรอ
ใช่ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นสิ
อ๋อเหรอ
เออท่านเดินธุดงค์เราต้องไปดักถวายท่าน
อ๋อเรียกซ้ายทางโน้น
ใช่เดี๋ยวรอใกล้ๆมาเดี๋ยวจะมีรถกู้ภัยนำขบวนมาคันหนึ่งไม่ต้องกลัวอีกประมาณสัก
อ่า อ๋อ
เกือบชั่วโมงถึง
อ๋อ
รถรถไอ้คนไม่ค่อยมีท่านเดินไว
อ่าใช่ประมาณนั้นแหละอ่า
เนาะ โอเคขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสาธุค่ะ น้ำลูกชายทำเองนะคะเขาทำใส่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ครับ โอ้โหชื่อชื่ออะไรร้านดื่มอะไร
โอลานค่ะที่จริงเขาชื่อโอแต่โอลานเป็นลอลิงนะคะไม่ใช่โอลานแบบนั้นลูกชายชื่อโอไงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโอลาน
โอลาน อ๋อ อ๋อบ้านอยู่ตรงไหนจ๊ะเนี่ย
เนี่ยบ้านตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันมีบ้าน
ตรงนี้ตรงนี้บ้านอะไรเนี่ยบ้านอะไร
มันจะเป็นหมู่บ้านจับโปรงนะคะแต่เราอยู่ในไร่ของเราไงคะ
อ๋อ
อ่าค่ะ
หมู่หมู่อะไรตำบลอะไร
ตำบล ตำบลหนองยาป้องอะค่ะหมู่ห้าค่ะหมู่ห้าตำบล
อืม
บ้านจับโปรงค่ะ
อ๋อบ้านจะปองหมู่หมู่ห้า
อ่าแต่เรามาอยู่ในไร่ของเรา
ตำบลหนองยะป้องอำเภอหนองยะป้องเนาะ
ค่ะ
โอเคประมาณสามกิโลถึงนะคุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุอนุโมทนาบุญครับ
ค่ะ สาธุค่ะโอ้ยเป็นบุญเป็นบุญมากๆเลยค่ะเป็นบุญมากๆเลย
ครับครับ